รักซ้อนแก้ได้ไหมได้สิคะ สั่งจิตนะคะ ต้องสั่งจิตจริงๆนะคะ อันนี้ผ่านมาหมดแล้วไอ้สั่งจิตเรื่องนี้นะคะ มันพิชิตทุกอย่าง สั่งจิตได้ คุณพิชิตความรักก็ได้ คุณพิชิตงานก็ได้ พิชิตธุรกิจก็ได้ พิชิตอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ ถ้าคุณอยากได้มันจริงนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ๋สั่งจิตเอ๋มาแล้ว แล้วมันได้ผลจริงๆ เอ๋ต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะ เอ๋ก็เคยคิดหนึ่ง เพราะเอ๋มีปม มีปมเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่รักกัน แล้วพ่อแม่ทะเลาะกันตลอด แล้วก็พูดกันว่าอดทนเพื่อลูก อยู่กันเพื่อลูกนะคะ ตีกันอะไรกันทุกวันจนเรารู้สึกว่าทำไมต้องทนเพื่อเรา แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่ารักจริงๆบนโลกใบนี้มันจะมีจริง เพราะเอ๋มีแฟนคนแรกอะเอ๋ไม่ศรัทธาในความรัก และก็ไม่เชื่อว่ารักเนี้ยมันจะมันจะเป็นรักที่มั่นคง แล้วมันจะรักกันได้จริงๆนะคะ เราเห็นพ่อแม่เรามีลูกต้องสี่คนแล้วยังรักกันไม่ได้ เพราะความที่เราฝังในจิตไงนะคะ อันนี้เราต้องแก้ที่จิตก่อนนะ เรื่องรักซ้อนเนี่ยต้องแก้ที่จิตเราก่อน พอเอ๋แก้ได้เอ๋ไม่มีความรักรู้สึกอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ เอ๋รู้สึกว่าชีวิตเรามีแต่เรื่องโชคดีนะคะ เราต้องสั่งจิตเราให้ได้ก่อนอะทำไมเราจะสั่งจิตเราได้ยังไงนะคะ <laughs> เราสั่งจิตได้ยังไง เราต้องพูดกับมันทุกวัน พูดกับมันทุกวันนะคะ ว่าเราต้องการอะไร แล้วเป้าหมายเราต้องชัดเจนอะสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก เราบอกเราไม่อยากได้ความรักแบบนี้อีกแล้ว เราไม่อยากได้ความรักที่ไม่ชัดเจนอีกแล้ว เราสั่งจิตไปเลยค่ะ ว่าปีนี้นะคะ ยังไงเราก็ต้องเลิกรักแบบนี้ให้ได้ เราตั้งตั้งกำหนดก่อนนะกำหนดเป้าหมายเราด้วยนะ ว่าเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ ในเอเนี่ยจะมีเป้าหมายตลอดที่เอทำงานนะเหมือนเอขึ้นผู้บริหาร เอ เอ อ่ะ เอก็ตั้งเป้าหมายว่าสามปีต้องขึ้นผู้บริหารอ่ะตอนเอออกจากบ้านเอบอกว่าเอต้องมีเงินล้านแรกก่อนอายุยี่สิบอย่างเงี้ย เหมือนเราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอ่ะอยากได้อะไร พอเราอยากได้มันจริงๆ สิ่งนั้นมันจะมาหาเรา นะคะ ทุกคนอ่ะจะต้องตั้งเป้าหมายให้ได้ แล้วก็ทำให้ตัวเองให้ถึงให้ได้ อย่างนั้นอ่ะ มันทำได้นะ เพราะเอทำมาแล้ว เอบอกก่อนว่าเอทำมาหมดแล้ว ลองมาหมดแล้วนะคะ ก็คือเราตั้งเป้าก่อนว่าเราจะเป็นคนคนนั้น มีใครที่เราเป็นไอดอลหรือเปล่า นะคะ ถ้าเรามีเราก็เลือกคนนั้นมาเป็นไอดอลเรา แต่เอ๋มีไอดอลนะ เอ๋ชอบซูสีไทเฮานะ <laughs> นะคะ เอ๋ว่า เขาเก่งอ่ะ แล้วก็ฉลาดแล้วก็กล้านะคะ กล้าตรงไหน กล้าที่จะคนชาวบ้านอ่ะ แล้วก็ แล้วก็มาสูงสุดของประเทศอ่ะ แต่เราไม่ได้หวังสูงขนาดนั้นหรอกนะ แต่หมายถึงว่าเขาก็กล้าไหม กล้าคิดไหม เออ คนเรามันต้องกล้าคิดก่อน กล้าฝันก่อน กล้าจินตนาก่อน จินตนาการ <laughs> นะคะ ต้องกล้าจินตนาการก่อน แล้วเราจะได้สิ่งนั้นทันทีนะคะ แต่ถ้าคุณไม่กล้า คุณยังกลัว แล้วยังมองว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีโอกาสเป็นไปได้ คุณจะไม่มีทางได้สิ่งนั้นเลย ทั้งชีวิตนี้เลยนะ ทั้งชีวิตนี้เลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นการสั่งจิตก่อนนะคะ สั่งทุกวัน พูดทุกวัน พูดกับตัวเองทุกๆวันเลย ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ